ใน part นี้นะคะก็คือในเรื่องของการใส่เลขหน้าเอกสาร จากที่เราทำการจัดรูปเล่มกันเรียบร้อยแล้ว เราก็จะได้ประมาณกันคนละประมาณสิบหน้าเอกสารหรือจะเกินกว่านั้นก็ได้อาจารย์ไม่ได้ว่าอะไรนะคะ ในการจัดทำรูปเล่มมาค่ะมันก็จะมีในเรื่องของตัวหน้าปกเนาะเดี๋ยวให้พวกเราไปทำตัวหน้าปกเสริมเข้ามานะคะ ตอนนี้ถ้าเรากำลังอยู่หน้าคอมพิวเตอร์เราใส่หน้านี้ไว้ก่อนก็ได้ค่ะเป็นหน้าปกของเรา <coughs> ก็ใส่เป็นชื่อเรื่องของเราไว้ก่อน เราก็ enter ลงมา หน้าถัดไปก็จะเป็นหน้าคำนำ อันนี้คือส่วนประกอบของตัวเล่มรายงานนะคะเป็นหน้าคำนำ แล้วก็หน้าถัดไปจะเป็นหน้าสารบัญ เดี๋ยวอาจารย์อธิบายก่อนนะคะเดี๋ยวจะสอนอีกทีหนึ่งแล้วก็มีหน้าสารบัญรูปภาพสารบัญตาราง พอเสร็จจากสารบัญตารางนะคะก็จะเป็นเริ่มในส่วนของเนื้อหา เนื้อหาเราก็จะเริ่มต้นด้วยตัว หัวข้อที่เราทำมา ในหัวข้อนี้จะเป็นหัวข้ออาหารและโภชนาการเพื่อสุขภาพนะคะ เรามาเริ่มการใส่ เลขหน้า หรือการแบ่งตัวหน้าเอกสารเวลาที่เราทำเอกสารนะคะ มันจะมีการใส่เลขหน้าการใส่เลขหน้าค่ะมันจะมี แต่ละส่วนไม่เหมือนกันเช่น ในหน้าปกเนี่ยค่ะเราจะมีการเราจะไม่โชว์การใส่เลขหน้าแต่ถ้าสมมุติว่าเอกสารของเราค่ะมันอยู่ในไฟล์เดียวกันแน่นอนเลยว่ามันจะต้องมีการโชว์เลขหน้าออกมาเพราะฉะนั้นในหน้าที่หนึ่ง ในการใส่เลขหน้านะคะ อาจารย์พูดถึงวิธีการใส่เลขหน้าก่อนวิธีการใส่เลขหน้าให้เราไปที่ แท็บ Insert แล้วไปที่ตัว คำสั่งที่ชื่อว่า Page Number ตัวนี้ค่ะ แล้วก็ การใส่เอกสาร เลขหน้าของตัวเอกสารนะคะสามารถใส่ได้ เป็น ส่วนหัวของเอกสารหรือ ด้านล่างของตัวเอกสารก็ได้แต่ว่าใน part นี้ค่ะขอให้เป็นใส่เป็นในส่วนหัวของเอกสารก่อน อาจารย์ให้ใส่ไว้เป็น มุมขวา บนอ่าเป็นมุมขวาบนนะคะ อ่าตอนนี้เราใส่เลขหน้ากันก่อน เนี่ยค่ะมันก็จะมีในเรื่องของการใส่เลขหน้าเอกสาร ตอนนี้ของทุกคนนะคะ การใส่เลขหน้าเอกสารตรงนี้ค่ะ มันจะพอเราใส่เลขหน้าเอกสารเสร็จ มันจะมีแถบคุณสมบัติพิเศษ เพิ่มเข้ามาคือตัวแถบดีไซน์อะค่ะ ทุกทุกคนเห็นนะคะ ตัวแถบดีไซน์เนี่ยค่ะ มันจะมีอยู่สามคำสั่งด้วยกัน ที่มัน ทำการเช็ค เช็คถูกต้องอยู่ตรงนี้ค่ะ เช็คที่ตัว check box ตรงนี้นะคะ ก็คือ show document text ถ้าเราคลิกตัว document text ออก เนี่ยค่ะ อ่ะถ้าโชว์ตัวคลิกตัวนี้ค่ะ ตัวข้อความที่อยู่ด้านในอะค่ะ มันจะหายไป อันนี้อาจารย์ไม่แน่ใจว่าทำไมมันไม่ขึ้น มันไม่หายให้ อืม อาจารย์ทำให้ดูในส่วนของด้านล่างแล้วกัน อาจารย์ทำการล้างข้อมูลมาแล้วนะคะ อ่าในหน้าที่หนึ่ง หรือวิธีการอีกหนึ่งวิธีคือทำการดับเบิลคลิกที่ส่วนบนของตัวเอกสารนะคะแล้วก็ไปที่คำสั่ง page number พอไปที่คำสั่ง page number เสร็จ เราก็มาดูรูปแบบในการโชว์โชว์ของตัวหมายเลข top of page ก็คืออยู่ส่วนบนของเอกสาร ตัว bottom of page ก็คือส่วนล่างหรือส่วนท้ายของเอกสารนั่นเอง แต่ในวันนี้นะคะก็คือให้เลือกในส่วนบนด้านขวา ใช้รูปแบบเป็น pan number T อะค่ะ ตัวนี้เนาะ ก็จะขึ้นตัว เลขหน้าขึ้นมา เนี่ยค่ะ มันก็จะขึ้นเลขหน้าขึ้นมา แต่ว่าตรงนี้มัน อาจารย์ทำการตั้งค่าเอาไว้แล้ว เสร็จแล้ว หน้านี้เราจะไม่โชว์เลขหน้าใช่ไหมคะ ให้ไปกดที่คำสั่ง different first page ตัวนี้ พอกดปุ๊บ ในเลขหน้าตัวนี้ค่ะ มันก็จะไม่โชว์ อ่ะตรงนี้ทุกคนพิมพ์เอกสารไว้หรือยัง ถ้าพิมพ์เสร็จแล้วเราจะใช้ตัวพายในการช่วยในการจัดเอกสาร เราจะทำการ แบ่งหน้าเอกสาร ในการแบ่งหน้าเอกสารในที่นี้ค่ะ เหมือนเป็นการแยกไฟล์ ไฟล์เนี้ย ปกติอะค่ะ ถ้าสมมุติว่าเราจะทำเล่มรายงานเนาะ หน้าปกก็เอาไว้ไฟล์หนึ่ง สารบัญก็เอาไว้ไฟล์หนึ่ง แล้วก็เนื้อหาก็เอาไว้อีกไฟล์หนึ่งอ่ะ ปกติในสมัยก่อนเราทำกันอย่างนั้น แต่ว่าตอนนี้ค่ะ อาจารย์จะสอนว่าในการเป็นการรวมไฟล์หน้าปกสารบัญแล้วก็ตัวเนื้อหาเอาไว้มาอยู่ด้วยกัน ตรงนี้อาจารย์ทำการตั้งค่าไว้แล้ว เดี๋ยวอาจารย์ขอลบก่อนอ่ะวิธีการแบ่งหน้าหรือแบ่งไฟล์เอกสารนะคะ ให้เราเอาเมาส์ไปคลิกไว้ที่บรรทัดท้ายสุดของในหน้านั้นนะคะ เอาไปพอไปบรรทัดท้ายสุดเสร็จ ไปที่คำสั่ง layout หรือ page layout ของพวกเราอะค่ะ ตัวนี้เป็นเป็นเวอร์ชันสองพันสิบหกอะค่ะ มันก็เลยมีตัดบางคำออกไป มาที่แท็บ layout นะคะ เราก็ไปที่คำสั่ง break แล้วก็ไปที่คำสั่ง next page พอไปที่คำสั่ง next page เสร็จ มันจะทำการตัดหน้าเอกสารตรงนี้ค่ะ เมื่อสักครู่นี้เราทำการตั้งค่าหน้าเอกสารตรงนี้เป็น different first page ใช่ไหมคะ พอมาอีกหน้าหนึ่งเราทำการตัดส่วนนั้นออกไปแล้ว ตัวนี้ก็เหมือนเป็นอีกไฟล์หนึ่งอะค่ะ พอมาเป็นในส่วนของคำนำสารบัญนะคะ มันก็จะทำหน้าที่เหมือนแยกมาอีกไฟล์หนึ่ง ในหน้านี้เราก็ใช้วิธีการ เราก็มาทำการตั้งค่าหน้าเอกสารใหม่อีกครั้งหนึ่งทำไมเราต้องทำการตั้งค่าหน้าเอกสารใหม่ เพราะว่าเราทำการตัดไฟล์ แบ่งไฟล์ไปเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ พอเราคลิกขึ้นมาอ่ะ โดยปกติถ้าสมมติว่าเป็นหน้าคำนำสารบัญนะคะ เราก็จะใช้เป็นตัวอักษรพิเศษเนาะ เช่นกอไก่ ขอไข่ หรือ A B C หรือจะเป็นสัญลักษณ์ทางคณิตศาสตร์ เช่น I ไอ หนึ่ง ไอ สอง ไอ สาม ที่ตามเนื้อหาที่เราแต่ละรูปแบบของการจัดทำเล่มรายงานมันก็จะแตกต่างกันไป วิธีการเลือกโดยปกติถ้าสมมุติว่าเราถ้าเราทำขึ้นมา มันจะต้องเป็นในรูปแบบของ หนึ่ง สอง สาม ใช่ไหมคะอ่ะเป็นในรูปแบบนี้ก็คือ หนึ่ง สอง สาม หน้านี้ก็หน้าหนึ่งอ่ะขอโทษนะคะ ขอเปลี่ยนรูปแบบอันนี้เป็นเลขหนึ่งก่อนอ่ะนี่ก็หนึ่งหน้านี้ก็หนึ่งทำไมมันขึ้นเป็นหนึ่งล่ะ เพราะว่าเมื่อสักครู่นี้ค่ะ เราใช้คำสั่ง page break เนาะเราเราใช้คำสั่งไหนอ่า เราใช้คำสั่ง next page เวลาที่มันโชว์ มันจะโชว์เป็นคำว่าอะไร ถ้ามันโชว์เรา enter มันลงมาเนาะ อาจารย์ทำให้ดูก็ได้ เรา enter มันลงมา เนี่ยค่ะ มันจะขึ้นคำว่า section break วงเล็บ next page แบบนี้ค่ะ next page คือเป็นการข้ามไปทำงานอีกหน้าหนึ่ง เพราะฉะนั้นสองหน้านี้มันตัดการทำงานกันเรียบร้อยแล้ว พอมาในส่วนของคำนำ คำนำอาจารย์ต้องการให้โชว์เป็นในรูปแบบของกอไก่ขอไข่ อาจารย์ก็ไปเปลี่ยนรูปแบบก็ไปที่ page number ไปที่ format page number แล้วก็ไปที่คำสั่ง number format ตัวนี้ค่ะ เห็นไหมคะว่ามันมีรูปแบบเยอะแยะมากมายเลย ที่เราสามารถเลือกใช้ได้ แต่ในที่นี้อาจารย์อยากให้ใช้เป็นตัวกอไก่ขอไข่ อาจารย์ก็เลือกกอไก่ขอไข่ สังเกตว่าเวลาที่อาจารย์เลือกเป็นกอไก่ขอไข่ ตรง start ตัวนี้ค่ะ มันก็จะเริ่มเป็นกอไก่ขอไข่ แต่ถ้าสมมติว่าเป็นของพวกเรา เวลาที่ทำมา มันจะขึ้นเป็นเลขสอง มันจะขึ้นเป็น continue ตัวนี้ค่ะ ตรงหน้าตรงเลขหนึ่งตรงนี้ก็จะกลายเป็นเลขสอง ให้เรามาเลือกตรง start แล้วก็เปลี่ยนให้มันเป็นกอไก่ แล้วก็กดโอเค เนี่ยค่ะ มันก็จะเริ่มด้วยกอไก่หรือลำดับที่หนึ่ง หน้าถัดไปก็จะเป็นขอไข่ คอควาย งองู เสร็จแล้ว อ่ะ ก็ให้ทุกคนพิมพ์มาจนถึงตัวอะไรคะ ตัวสารบัญตาราง ตัวสารบัญตารางบรรทัดสุดท้ายให้ทุกคน อาจารย์ขอลบตัวนี้ก่อนเนาะ เห็นไหมคะว่าถ้าสมมุติว่าเรายังไม่ได้ทำคำสั่ง page break เอ้ย next page ตัวข้อมูลนะคะมันจะเด้งขึ้นมา แต่ถ้าสมมุติว่าเราใช้คำสั่ง next page แล้ว ไปที่ layout ไปที่ break แล้วก็ไปที่ next page แบบนี้นะคะ เห็นไหมคะ มันจะเด้งมาอีกหน้าหนึ่ง พอเด้งมาอีกหน้าหนึ่งค่าอยู่ตรงนี้ค่ะ อันนี้อาจารย์ขอ อ่ะถ้าเป็นของพวกเรา มันจะเด้งมาเป็นหน้าอ่ะถ้าสมมุติว่ามันเด้งกลับแบบนี้นะคะ ไม่ต้องตกใจ เรามาทำการตั้งค่าใหม่ได้ ก็จะเป็นกอไก่ขอไข่ตัวนี้อ่ะเนื่องด้วยรูปแบบมันเปลี่ยนเพราะว่าเมื่อสักครู่นี้อาจารย์ลบคำสั่ง next page ไป พอมาถึงตรงนี้เห็นไหมคะ เพราะอะไร เพราะว่าเราใช้คำสั่ง next page ไปเรียบร้อยแล้ว ตรงนี้ของพวกเราอาจจะเป็นเลขหน้าที่สี่หน้าที่ห้า เราก็มาเปลี่ยนลำดับตรงนี้ค่ะ start ให้อยู่ลำดับที่หนึ่งแล้วก็โอเคออกมา หลังจากนี้เราไม่ต้องทำอะไรแล้วในส่วนของตัวการใส่เลขหน้า แต่การใส่เลขหน้าค่ะ มันสามารถใส่ทำได้หลายรูปแบบ พวกเราเคยเห็นตัวหนังสือไหมที่มันมีเป็นหน้าคู่หน้าคี่อะค่ะ ตอนนี้เราทำแบบที่มันเป็นการใส่เลขหน้าแบบฝั่งเดียว ก็คือเป็นการเปิดเอกสารฝั่งเดียวเลย ไม่ได้ดูในส่วนของหน้าหลัง ถ้าสมมุติว่าเราต้องการที่จะทำเป็นหน้าคู่หน้าคี่ ให้เราไปที่คลิกตัวเอกสารให้มันอยู่ตรงเนื้อหาก่อนนะคะ ให้เราไปที่ Layout ไปที่คำสั่ง Margin ไปที่ Custom Margin ค่ะ ตัวนี้ค่ะ ในส่วนของตัวเพจอะค่ะ Multiple Page ตัวนี้ค่ะ ตอนนี้เราใช้รูปแบบของ normal อยู่ ถ้าเราต้องการทำจัดเอกสารแบบเย็บหน้าหนังสือหรือเป็น Mirror Margin ตัวนี้ สังเกตไหมคะ เวลาที่เราเปลี่ยนเป็น Mirror Margin ไอตัว Preview ตรงนี้ค่ะ มันจะแสดงให้เราดูสองฝั่งเลย แล้วก็ Apply to All ให้เลือกเป็น Whole Document ตัวนี้นะคะ ก็คือใช้ทั้งตัวเอกสารเลย แล้วก็กดโอเค หน้าที่หนึ่งก็คือหน้าอ่าตอนนี้หน้าปกของเราก็ยังเป็นหน้าที่หนึ่งอยู่ หน้าที่หนึ่งของเราเหมือนมันซ้อนกันอยู่ขอโทษนะคะ เดี๋ยวอาจารย์ขอใส่เลขหน้าใหม่แล้วก็กด different first page อ่ะถ้าสมมุติว่าเราเจอในกรณีนี้ทำยังไงมันก็จะขึ้นเป็นเลขหนึ่งทั้งคู่ ให้เรากดทิ้งไปก่อน อาจารย์เชื่อว่าเดี๋ยวเราต้องมีในเคสนี้แน่นอนเวลาที่เรากำลังทำอยู่ ก็คือมันจะขึ้นเวลาที่เรากดตัวนี้ใช่ไหมคะ ตัว different first page อะค่ะ คือการเว้นการใส่เลขหน้าในหน้าแรกนะคะ พอเวลาที่เราคลิกแล้วมันมีเลขหน้าอยู่ ให้เราคลิกให้เราลบตัวเลขหน้าออกให้หมดเลย เสร็จแล้วไปทำการ ใส่เลขหน้าใหม่ ก็คือเลือกรูปแบบในการจัดทำใหม่ การเพิ่มเลขหน้า แล้วเราก็มาเลือกตัว different first page อีกครั้งหนึ่ง แบบนี้ค่ะ ให้มันหายออกไป เสร็จแล้วมาหน้าที่สอง เราจะต้องทำการใส่เลขหน้าใหม่ เพราะว่าเมื่อสักครู่เนี่ย เราทำการลบตัวหน้าเอกสารออก อ่ะ ตัวนี้ถูกต้องแล้วนะอ่า ตัวนี้ไม่ถูกเนาะ ขอ ถ้างั้นอาจารย์ขอเคลียร์ใหม่อีกครั้งหนึ่ง ขอเคลียร์ทั้งหมด อ่า เราจะต้องทำการเช็คแบบนี้ทั้งหมด อ่ะ โอเค อาจารย์เคลียร์เลขหน้าทั้งหมดแล้ว แล้วก็เมื่อสักครู่นี้ เราไปทำการตั้งค่าในส่วนของตัว Mirror Margin การใส่เลขหน้าของ Mirror Margin จะแตกต่างจากการใส่เลขหน้าแบบธรรมดา เพราะว่ามันจะเป็นแบบหน้าคู่และหน้าคี่ อ่ะ หน้าปกอยู่หน้าคี่แน่นอน ก็คืออยู่ในฝั่งซ้าย เป็น อ่า มุมซ้ายของกระดาษใช่ไหมคะ อาจารย์ก็ทำการใส่เลขหน้า ไปที่ top of page ใส่เลขหน้า อ่ะ เช็คนะคะ ตัวนี้ก็ขึ้นนะคะ อ่ะ ตัวนี้อาจารย์ใช้ next page ไปแล้วนะ เสร็จ ด้านล่างขึ้นไหม อ่ะ เราไปเช็คกันอีกทีหนึ่ง อ่ะ ตัวนี้ยังไม่ขึ้นนะคะ ให้เรากดตัวนี้ทิ้งไปก่อน อ่ะ ตอนนี้หน้าแรกของทุกอันนะคะ ก็คือโชว์ในส่วนของตัวเอกสารอยู่ ให้เราทำการลบทิ้งทั้งหมด เพราะว่าเราจะใส่เป็นหน้าคู่และหน้าคี่ ก่อนที่เราจะทำเราจะต้องเคลียร์ไอ้พวกนี้ออกออกก่อนทั้งหมดค่ะ เสร็จแล้วให้เราคลิกที่ตัวนี้ ในกรณีที่ใส่เป็นตัว Mirror Margin นะคะ เดี๋ยวตอนส่งอาจารย์ให้ใช้เป็นแบบ Mirror Margin เราก็คลิกที่ different different odd and even page ตัวนี้ พอคลิกที่ตัวนี้ใช่ไหมคะ เวลาที่เราเลือกใส่เลขหน้าเอกสาร เรามาทำเลขหน้าอันแรกก่อน อาจารย์ก็ใส่เป็น top of page ตัวนี้ อ่ะ มันขึ้นมาทางด้านซ้าย สังเกต สังเกตตัวนี้ อันนี้กอไก่คือหน้าที่หนึ่ง ขอไข่ คือหน้าที่สอง ทำไมหน้าที่สองไม่ขึ้นล่ะ หน้าที่สองคือมันเป็น อ่า เป็นหน้าคู่ หน้าคู่เราจะต้องมาใส่ตัวรูปแบบใหม่ เมื่อสักครู่นี้เราใส่ทางด้านขวามือ คราวนี้เราจะต้องใส่ทางด้านซ้ายมือ เพื่อให้มันโชว์เลขหน้าสอง แบบนี้ค่ะ เห็นไหมคะ อ่ะ ขอไข่มาแล้ว คอควายมาตั้งแต่แรกแล้วนะคะ เพราะว่าเราใส่ตัวหน้าคี่ไป คราวนี้งองูคือหน้าคู่ เห็นไหมคะ เมื่อสักครู่นี้เราทำการตั้งตั้งค่าด้านบนแล้ว ตัวนี้มันก็จะไปให้ด้วย หน้าคู่ เอ้ย หน้าคี่ หน้าคู่ เห็นไหมคะ ตัวหน้าที่หนึ่งอะค่ะ จะอยู่เวลาที่เราเปิดหนังสือ มันจะอยู่ทางฝั่งขวามือ แต่ถ้าหน้าคู่มันจะอยู่ทางฝั่งซ้ายมือที่เป็นด้านหลังของอ่าเลขหนึ่งนั่นเอง เราพอจะนึกออกเนาะ อ่ะ อันนี้คือการใส่เลขหน้า พอเราใส่เลขหน้าเสร็จเรียบร้อยแล้ว อ่ะ เราก็ทำการเช็คให้เรียบร้อย พอเราใส่เลขหน้าเสร็จเรียบร้อยแล้ว คราวนี้เรามากำหนดในเรื่องของการยกเว้นการโชว์หน้าแรก อ่ะ ตัวไฟล์ที่หนึ่งอะค่ะ ก็คือในส่วนของหน้าปก ให้คลิกไปที่ different first page สังเกตนะคะ มันหายไปแล้วเลขหนึ่ง พอมาเป็นกอไก่ ตรงนี้เราใช้คำสั่ง เห็นไหมคะ เราใช้คำสั่ง next page แล้ว เพราะฉะนั้นการทำงานมันจะแยกกัน ในสองส่วนเนี่ยค่ะ มันจะแยกกัน หน้านี้เราก็จะต้องมาคลิกที่ different first page อีกครั้งหนึ่ง เพื่อให้มัน อ่ะ กอไก่ขอไข่ต้องโชว์เนาะ ขอโทษ อ่ะ ตรงนี้เราจะไม่ทำอะไร เราจะมาทำงานในส่วนนี้ค่ะ ในส่วนของที่มันเป็นเนื้อหา ถ้าในส่วนของเนื้อหา ปกติถ้าเราทำมันจะมีอยู่ประมาณ ถ้าทำงานวิจัย งานวิจัยที่เดี๋ยวเราจะต้องทำกันในตอน อ่า ปีสุดท้าย มันจะมีบทที่หนึ่ง บทที่สอง บทที่สาม บทที่สี่ บทที่ห้า ที่อาจารย์เคยอธิบายไปในส่วนของการทำเอกสารอ้างอิงเนาะอ่ะบทที่หนึ่งอะค่ะ ส่วนใหญ่เราจะไม่โชว์เลขหน้ากัน เราก็จะมาปิด การโชว์เลขหน้าก็คือไปคลิกที่ different first page อ่ะ เห็นไหมคะว่าไอตัวกอไก่ของเราอะค่ะ มันก็ยังคงอยู่ เห็นไหมอ่ะ ตัวนี้ ไปดูหน้าที่สองสิว่ามันโชว์ไหมอ่ะหน้าที่สองก็ยังคงโชว์อยู่ พอมาดูหน้าที่สามก็ยังคงโชว์อยู่ อันนี้คือในเรื่องของการใส่เลขหน้าเอกสาร